สวัสดีครับ พบกับเชฟน่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเชฟเปิดโปรนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเทศกาลสัปดาห์หนังสือออนไลน์นั่นเองนะครับ เราจะจัดเทศกาลสัปดาห์หนังสือออนไลน์เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนานะครับ ยาวจนไปถึง สี่ เมษายนนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะช็อปหนังสือออนไลน์ในราคาพิเศษสุดๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันไปเลยนะครับ work from home นะ หรือว่าใครจะกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ รับรองว่าจะสบายใจแน่นอนนะครับ ช็อปวันนี้นะครับ รอไม่เกิน สอง วันหนังสือจะส่งตรงไปถึงบ้านคุณอย่างแน่นอนนะครับอ่าสัปดาห์หนังสือออนไลน์เนี่ยสำนักพิมพ์แสงแดดเองก็เข้าร่วมด้วยนะครับ พร้อมกับขบวนสำนักพิมพ์ทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ เข้ามาลดราคาให้ราคาพิเศษกันเลย โดยที่ไม่ต้องออกไปซื้อนอกบ้านนะครับสำนักพิมพ์แสงแดดมีโปรอะไรนะครับ มาดูอีกครั้ง เรามีโปรลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าทุกเล่มทุกรายการนะครับ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญมากกว่านี้ก็คือว่าส่งฟรีทั้งหมดทั้งมวลทุกออเดอร์นะครับ ส่งฟรีทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีมากที่เราจะช็อปหนังสืออย่างสบายใจนะครับ ให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเติมปัญญานะครับ หนังสืออะไรก็ได้นะครับ จะเป็นหนังสือตำราอาหารของสำนักพิมพ์แสงแดดก็ได้ หรือว่าหนังสืออื่นๆใดๆที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ เวลานี้ถือว่านาทีทองจริงๆนะครับอ่ะช่วงนี้เนี่ยอยากจะแนะนำมากๆ เป็นหนังสือเชฟน่าน Recommend นะครับ ไม่ชุดอะไรเลยนะฮะ เป็นหนังสือที่ผมในฐานะคนทำอาหารเนี่ยแนะนำต่อให้กับเพื่อนๆ เชฟน่าน Recommend จริงๆ ถ้าเชฟน่านจะ Recommend เราต้องเริ่มจากหนังสือเชฟน่านนั่นเอง เขินนิดหน่อยแต่ต้องทำนะฮะ หนังสือเชฟน่านเนี่ยเป็นหน้าปกเชฟน่านมีอยู่สามเล่มด้วยกัน เดี๋ยวเราจะว่ากันไปทีละเล่มนะ เล่มนี้เลยนะครับ เชฟน่านเนี่ยเป็นที่รู้จักเพื่อนๆรู้จักเชฟน่านได้ทางรายการ CIY นะครับ เพราะว่าเรามีทำรายการ CIY มาน่าจะเรียกว่าปีที่ห้าแล้วทำอาหารมากว่า ห้าร้อย เมนูนะครับ เรียกว่าหลากหลายมากๆ หนังสือ CIY Cook It Yourself เล่มนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ที่อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนสามารถที่จะทำอาหารเองที่บ้านได้ ไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ ไม่จำเป็นต้องทำเป็นมาก่อนนะครับ ถ้าผมทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูในเล่มนี้ถูกคัดสรรมาแล้วนะครับ เป็น ห้าสิบแปด สูตรง่ายๆ ที่เชฟน่านทำได้ คุณก็ต้องทำได้นะครับ ทุกสูตรเนี่ยผมคัดสรรด้วยตัวเองว่าเป็นสูตรที่แบบน่าประทับใจแล้วกัน สูตรอร่อยน่าประทับใจ อยู่ในเล่มนี้นะครับ ทั้งหมดเลย ถ้าอยากจะสาธยายให้ฟัง มีเยอะมาก กุ้งอบวุ้นเส้นมือใหม่นะครับ รบกวนเลย ง่ายมากๆ ควรทำนะ อ่ะ มีอะไรอีก นี่เต้าเจี้ยวหลนนะครับ อาหารไทยควรมีเครื่องจิ้ม เพราะฉะนั้นเต้าเจี้ยวหลนสูตรนี้เป็นเต้าเจี้ยวหลนที่อร่อยมากนะครับ จานโปรดของเชฟน่านก็มีนะครับ ยำถั่วพลูผมบอกเลย ปลื้มมาก ปกติถั่วพลูเนี่ย ถ้ากินสดจิ้มน้ำพริกไม่ค่อยไม่ค่อยกินเพราะเหม็นเขียว แต่พอมาทำยำถั่วพลูนะ ได้น้ำน้ำยำที่แบบผสมกะทิผสมกับพวกอะไรนะ น้ำน้ำพริกน้ำพริกอะไรนะ เขาบอกว่าส่วนผสมคือน้ำน้ำยำมีน้ำพริกเผา น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะนาวนะครับ พอผสมรวมกับน้ำกะทิเนี่ยมันกลมกล่อมเข้ากันมากๆนะ สูตรนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนนะครับ ผัดหมี่โคราชพระเจ้าช่วยอร่อยมากนะครับ เล่มนี้ recommend เลยที่สำคัญที่เชฟน่านชอบมากก็คือ ต้มเนื้อนะครับ อยากให้ทุกคนดูต้มเนื้อ ต้มเนื้อเนี่ยสูตรเชฟน่านนะ บอกเลยว่าใช้เนื้อถึงสามส่วนนะครับ ส่วนน่องลาย ส่วนเอ็นแก้ว แล้วก็ส่วนสามชั้นนะครับนำมาเคี่ยวกับสมุนไพรต้มให้เปื่อยนะครับ แล้วมาปรุงรสเป็นต้มแซ่บนะครับ เป็นต้มเนื้อสไตล์อีสานนะ อร่อยมากเคยตายเหอะ เพราะฉะนั้นเล่มนี้นะครับ เป็นอะไรที่ปลื้มมากๆ เพื่อนๆจับหาได้เลยนะ เล่มที่สองเชฟน่านเช่นกันนะครับ อันนี้คัดสรรจาก CIY เช่นกัน แต่เป็น CIY Sweet นะครับ เลือกสรรเมนูขนมที่ทำตลอด ห้า ปี ห้าร้อย กว่าเมนูเนี่ย กลายมาเป็นเมนูขนมเล่มนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ถ่ายแบบด้วยเล่มนี้ มีรูปเชฟน่านถ่ายแบบด้วย น่ารักมากเลย ไม่เคย ไม่เคยทำอย่างนี้ที่ไหนเลยนะฮะ ดูดิ มีสูตรขนมเยอะแยะ ข้างในเนี่ยสวยมากๆ ผมเล่าให้ฟังเลยนะ ว่าบอกว่าอะไรเขาบอกว่าการทำขนมสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเขียนอธิบายเล่าเรื่องลงไปเนาะ ขนมในเล่มเนี่ยคัดสรรมาแล้วว่าเป็นขนมที่อร่อยทำได้จริงทำง่ายด้วย แล้วก็ทันสมัย <coughs> สามารถที่จะถ่ายรูปโชว์เพื่อนลง Instagram ได้อย่างง่ายดายนะครับ มี Red Velvet Cupcake อันนี้ทำง่ายมากๆนะครับ เรามีเนื้อเค้กที่เป็นเนื้อเค้กสีแดงๆเนี่ยท็อปปิ้งด้วยพวกครีมชีส frosting นะครับ อร่อยมากนะ มีอะไรอีกมีเครปนะครับ มีนี่ อันนี้อันนี้น่ากินมาก เป็นทาร์ตเลมอนทาร์ตนะครับ อันนี้ใช้ lemon curd นะครับ มาทำเป็นทาร์ต เราทำแป้งทาร์ตเองนะครับ แล้วก็ทำ lemon curd แล้วก็ top ด้วยเมอแรงข้างบน อร่อยมากๆ บอกเพื่อนๆเลย และทำไม่ยากด้วยนะครับ ในเมนูนี้เนี่ยยังมี homemade Greek yogurt นะครับ เราทำโยเกิร์ตเองที่บ้านก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามเมนู sweet CIY Sweet ได้จากเล่มนี้เลย รับประกันเชฟน่านรับประกันความอร่อยนะครับ บอกเลยนะ <coughs> อีกอันหนึ่งคือเล่มนี้เลยนะครับ Keep Calm and Cook Fusion นะครับ เป็นเล่มแรกที่เอาหน้าตัวเองขึ้นนะครับ เป็นสูตรฟิวชั่นที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ มีคาราเมลี่ซอสต้มยำ มีริซอตโต้ ไส้กรอกอีสานย่าง มีเฟตตูชินี่เนื้อริบอายพริกไทยดำ มีโซบะหน้าไก่ไข่ดาวน้ำ โอ้โห มีขนมปังด้วย มีสูตรสเต็กด้วย มีสูตรสลัดปูนิ่มทอดกรอบด้วย มีไก่ย่าง ไก่อบพริกไทยดำ สลัดแอปเปิลเขียวด้วย จริงๆต้องบอกว่า ประมาณสัก เจ็ดแปด ปี สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยเปิดร้านอาหารฟิวชั่นนะครับ เมนูที่เห็นในร้านที่เพื่อนๆอาจจะบางคนอาจจะเคยลองเข้าไปกินต้องขอบคุณมากที่อุดหนุนนะ ตอนนี้ปิดแล้ว อยู่ในเล่มนี้เอง ใครคิดถึงเข้าไปตามทำเองนะ ทำเองเลย ไม่ต้องงอใครนะครับ ทุกคนทำได้แน่ๆนะอ่ะ ถัดมาที่อยากแนะนำนะครับ คือสองเล่มนี้ในช่วงเทศกาลกักตัวจากโควิด เราอยู่ห่างไกลคลิประยะเขาเรียกว่า social distancing สักเมตรสองเมตรนะ เพราะฉะนั้นกักตัวอยู่ที่บ้านถือว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ สองเล่มนี้มีประโยชน์มากๆ เล่มแรกนะครับ ก็คือเข้าครัวกับตัวจิ๋วสำหรับเพื่อนๆที่มีครอบครัวนะครับ มีลูกเล็กอยู่ที่บ้านช่วงนี้ปิดเทอมด้วย โรงเรียนก็ปิด ไปไหนไม่ได้ การมีกิจกรรมกับลูกๆ โดยการทำอาหารร่วมกันถือว่าเป็น quality time มากๆนะครับ เล่มนี้เข้าครัวกับตัวจิ๋วว่าด้วยการทำอาหารกับเด็กๆนะทำอาหารกับเด็กๆ เรามีเป็นเป็นเวิร์กช็อปอะทำ เมนูด้วยกัน ทำบัวลอยด้วยกัน ทำขนม ทำอาหารด้วยกันนะครับ ลองทำดูนะครับ จะรู้เลยว่าเด็กๆเนี่ยเขามีความสามารถนะครับ แล้วเขาได้เรียนรู้ด้วย การชั่งตวงวัด การใช้มีดหั่นเนาะ การคำนวณจากการทำอาหารเนี่ย การปั้นใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก การปั้นอะไรต่างๆในการทำอาหารถือว่า เป็นการเรียนรู้ที่สำคัญมากๆนะครับ เชื่อเลยว่าถ้าเราเอาไปทำแล้วเนี่ยจะสร้างความผูกพันในครอบครัว สร้างการเรียนรู้ใหม่ๆให้กับเด็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ยแนะนำเลย นำแสดงโดยคุณแม่ตุ๊กตา แล้วก็น้องชื่นใจนะครับ ของครอบครัวพี่บอยไตรนั่นเองนะอ่ะเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจนะครับสำหรับใครก็ตามที่ มีบ้านอยู่กับลูก ไม่รู้จะทำอะไร เล่มนี้แนะนำนะครับ อีกอันหนึ่งที่แนะนำสำหรับทุกคนเลย เรามีครัวเล็กอยู่บ้านอยู่หออยู่อะไร ไม่รู้จะทำอะไรทำข้าวผัดไข่กินจนจะเบื่อตายอยู่แล้ว นี่เลยครับ เล่มนี้ข้าวผัดวาไรตี้ สารพัดข้าวผัดที่ดูแล้วอลังการมากๆ อยู่ในเล่มนี้นะครับ สามารถที่จะเอาลองไปทำกินได้ เปิดหน้าแรกให้ดูข้าวผัด ไข่แดงไข่เค็ม โอ้โห แค่นี้ก็ตายแล้วนะครับ สูตรแรกก็ตายแล้ว แล้วมีข้าวผัดที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย ข้าวผัดน้ำพริกกุ้งเสียบนี่ ข้าวผัดพริกขิง ข้าวผัดแซลมอน มีทุกอย่างที่เป็นข้าวผัดจานเดียว รับรองว่ากักตัวคราวนี้คุณต้องรอดแน่นอนนะอ่ะ อีกสามอัน อันนี้หลากหลายมาก เป็นสามเล่มนี้เป็น เป็นในเป็นสามเล่มในแต่ละหมวดที่ทรงคุณค่านะครับ อันนี้เป็นอาหารฝรั่ง แนะนำเลย อันนี้เขียนโดยทำอาหารทั้งหมดโดยเชฟเน็ตนวราเปลี่ยนบุญเลิศนะครับ เชฟเน็ตก็อยู่คู่กับสำนักพิมพ์แสงแดดและ krua dot co มาอย่างยาวนาน เชฟเน็ตจบตะกดองเบอร์นะครับ ประเทศอังกฤษ ทั้งคาวทั้งหวานประสบการณ์ทำอาหารนี่เรียกได้ว่าหลายสิบปีละ ประมาณสิบกว่าปีละ และเชฟเน็ตเนี่ยเรียกได้ว่าทำทุกวัน ทำที่ทำงานด้วย ทำที่บ้านด้วย มี passion มากๆนะครับ เชฟเน็ตเนี่ย ใช้เวลาใช้ความตั้งใจในการเขียนตำราฝรั่งเล่มนี้ขึ้นมา ชื่อว่า Cooking Essential นะครับ เชฟเน็ตเล่าเรื่องตำราอาหารฝรั่ง วิธีการทำอาหารฝรั่ง ตั้งแต่เริ่มต้นผ่าน วัตถุดิบสำคัญของอาหารฝรั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ เป็นเนย เป็น เนื้อสัตว์ประเภทต่างๆ เป็นสมุนไพรต่างๆ มีแยกหมวดซุปเอาไว้ให้เราเข้าใจด้วย เพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ย ถ้าคนชอบอาหารฝรั่งหรือเพิ่งเริ่มต้นอยากจะอ่านเนื้อหาเกี่ยวกับอาหารฝรั่ง แนะนำมากๆ เชฟเน็ตเขียนได้สมบูรณ์ครบถ้วนมากๆนะครับเล่มนี้นะครับ ควรมีอ่ะ ควรมี เชฟน่านแนะนำเชฟเน็ต ต่อมาอันนี้ผมแนะนำทุกคนแนะนำมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว แล้วผมก็ชอบเล่มนี้เป็นการส่วนตัวนะครับ ก็คือแกงไทยนั่นเองนะครับ เป็น ตำราอาหารที่รวบรวมแกงไทยตั้งแต่รัชสมัยรห้าร้อยปีนะครับ อยู่ในเล่มนี้หมดนะครับ แกงไทยต้องบอกเพื่อนๆว่ามีทั้งแกงไทยที่เข้ากะทิ และแกงไทยเป็นที่ไม่เข้ากะทินะครับ แกงไทยเนี่ยก็คืออะไรที่เรียกว่าแกงไทยก็คือมีเครื่องแกงเป็นพื้นฐานนั่นเองนะครับ เสน่ห์ของแกงไทยอยู่ตรงนี้นะครับ อาหารไทยเนี่ย เครื่องแกงนี่ถือว่าโดดเด่นมากๆ ความหอมสมุนไพร การใช้เครื่องแกงมาเพิ่มรสชาติสีสันให้กับอาหารเนี่ยเจ๋งสุดๆนะครับ เล่มนี้มีครบ ทุกสูตรเนี่ยหนาตึบ หกร้อยห้าสิบ บาท มีจำนวนหน้าปาเข้าไป สามร้อย หน้าหนาขนาดนี้นะครับ กระดาษอาร์ตสีสีทั้งเล่ม มีเมนูหลากหลาย มีหมูชมวง มีหมวดแกงส้ม แกงเหลือง มีหมวดแกงโบราณ แกงแค แกงฟัก แกงคั่ว เล่มนี้ไม่ควรพลาด บอกเลย พูดตามตรงนะครับ แปดสิบ สูตร ทั่วไทยพร้อมภาพประกอบขั้นตอนการปรุงโดยละเอียดนะครับ แกงไทยไม่ควรพลาดนะ สุดท้ายเลยที่เป็น อยากจะแนะนำเพื่อนๆ อันนี้คือชอบมากๆ เล่มนี้นะครับ ว่าด้วยเรื่องอาหารล้านนา อันนี้ผมชอบส่วนตัว มากๆ เรื่องนี้จะดำเนินเรื่องในการที่การนำวิถีชีวิตของคนล้านนาเนี่ยมาประกอบกับการทำอาหาร เพราะแน่นอนว่าเมนูอาหารนี่มันอยู่ในวิถีชีวิตของคนอยู่แล้ว คนล้านนาก็เช่นกัน การทำบุญนะครับ มีเมนูอะไรบ้างที่เขาใช้การทำบุญนะครับ เมนูอาหารตามฤดูกาล เมนูผักพื้นบ้านต่างๆของชาวล้านนาเนี่ยมันเป็นยังไง ทั้งหมดเนี่ยถูกเล่าอยู่ในเรื่องนี้อย่างน่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอ่ะการล้อมวงขันโตกอ่ะทำไมถึงมีวัฒนธรรมนี้ของชาวล้านนาเกิดอะไรขึ้นทำยังไง แล้วเขากินกันยังไงนะครับ ฤดูหนาวตามฤดูกาลเนาะคนเหนือเนี่ยกินอะไร แล้วก็มีมีแกงกระด้างเห็นไหมมีน้ำพริกน้ำผัก น้ำปูน้ำพริกตาแดงถั่วเน่า คนเหนือก็คือเหมือนคนไทยท้องถิ่นภาคอื่นๆนะครับ ที่มีวิถีชีวิตตามฤดูกาลนะครับ ฤดูนี้ฤดูฝนมีผักนี้มีเห็ดนี้ ฤดูหนาวมีอะไรนะครับ เราก็จะกินกันตามนั้น นอกจากกินตามฤดูแล้วยังกินตามประเพณีด้วยนะครับ ประเพณีต่างๆ มีอะไรบ้าง เช่น ประเพณีทำบุญ ประเพณีอะไรเขาทำอะไรกันนะครับ อย่างวัวเนี่ยจะล้มวัวทีหนึ่งต้องต้องมีงานบุญใหญ่ถึงจะล้มวัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเล่าเรื่องผ่านวิถีชีวิตของชาวล้านนาอยู่ในเล่มนี้นะครับ พร้อมทั้งสูตรอาหารเมืองที่อร่อยมากๆ อันนี้ยืนยันเลยว่าลองเอาไปทำแล้วอร่อยมากๆนะครับ มีอยู่ครบจบในเล่มนี้ ตั้งแต่สิ่งที่เรารู้จักจนถึงสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยกินนะฮะ มีน้ำเงี้ยวที่เรารู้จักเนาะ มีไส้อั่วที่เรารู้จัก แล้วก็จะมีน้ำพริกอื่นๆที่เรารู้จัก แล้วก็จะมีสูตรที่เป็นของชาวเหนือ ชาวล้านนาจริงๆอยู่ในเล่มนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าแบบสมบูรณ์อ่ะ เป็นหนังสืออาหารเหนือที่เล่าเรื่องวิถีชีวิตได้อย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ ก็เป็นเล่มสุดท้ายที่เชฟน่านอยากจะ recommend เพื่อนๆ ในโอกาสโปรโมชั่นครั้งนี้นะครับอ่ะย้ำกันอีกทีนอกจากหนังสือที่ recommend แล้ว ยังมีหนังสือในตำราอาหารของสำนักพิมพ์แสงแดดอีกเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆไปลองดูนะครับ เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญเนี่ยช่วงสัปดาห์หนังสือออนไลน์ครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาจนถึง ห้า เมษายนสำนักพิมพ์แสงแดดเนาะนี่สำนักพิมพ์แสงแดดเป็นอย่างนี้นะครับ ตามโลโก้ไปได้นะครับ เราลดไปเลยทุกเล่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเล่มนะครับ ย้ำอีกที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งส่งฟรีทั่วประเทศ ส่งฟรีหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าแบบลดแหลกแจกหนักกันไปเลยอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะครับ Social Distancing สามารถที่จะซื้อหาช้อปปิ้งออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ใครสนใจนะครับเข้าไปที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท แสงแดด S A N G D A D นะครับ หรือเข้าไปที่ Facebook Inbox ของ krua dot co ติดต่อสอบถามมาได้เลยว่าสนใจเล่มไหนนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปตามช่องทางอื่นๆ เราก็มีนะ Lazada เรามีนะครับ Shopee เรามีนะครับ แล้วก็เว็บ ไทยบุ๊คแฟร์ ดอท คอม นะครับ ก็จะมีช็อปที่เป็นของสำนักพิมพ์แสงแดดด้วยนะครับ เพื่อนๆ search สำนักพิมพ์แสงแดดตำราอาหารรับรองว่าจะเจออย่างแน่นอนนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ โปรนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีนะครับ อ่า ใครชอบอะไรเข้าไปหาข้อมูลติดตามสั่งซื้อได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับ โปรเดือนหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเชฟมาบอกอีกทีนะครับ